बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं।
ธัมโมโลกนาเทนะ นิพพานัตถายเทสิโต ธัมโมเมวุจจมาโนวะ ตุยหังปีนยตังมะนัง พระธรรมใดอันพระโลกนาถเจ้าทรงแสดงไว้แล้วเพื่อประโยชน์แก่พระนิพพาน พระธรรมนั้นเมื่อข้าพเจ้ากล่าวอยู่จงยังใจของท่านให้ชื่นบาน นมตุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกกล่าวธรรมวินัย เจริญธรรมน้องเนรแล้วก็เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะเอามือลงก็ได้นะจะได้นั่งสบายสบาย อาตมาในนามตัวแทนของคณะสงฆ์วัดเขาสนามชัยก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทุกท่านนะที่มาร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการอุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่แก่ภิกษุสามเณรทั้งหลายที่ท่านกำลังทำหน้าที่ของท่านก็คือคันถธุระ หมายถึงการศึกษาเราเรียนพุทธพจน์ทรงจำแล้วก็กล่าวเทศบรรยายต่อไปเพื่อเป็นการสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนา เพราะว่าพระภิกษุพระองค์บอกว่ามีธุระหลักๆอยู่สองประการก็คือคันถธุระแล้วก็วิปัสสนาธุระ เมื่อวานนี้ก็มีการไปรับพัดแล้วก็ใบประกาศ ก็พระมหา รัชมงคลมุนีนะวัดไตรมิตรท่านก็ได้ให้โอวาทเกี่ยวกับ คันถธุระแล้วก็วิปัสสนาธุระนี้เหมือนกันแสดงว่าคณะสงฆ์ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก คำว่าธุระ เป็นภาษาบาลี เราเอามาใช้กันจนลืมความหมายดั้งเดิมไปแล้วเราก็บอกธุระธุระ ก็คือทับศัพท์จนแบบเราไม่รู้ความหมายเดิมคำว่าธุระ มาจากภาษาบาลีแปลว่าแอก <laughs> โยมแม่ประนอมรู้จักแอกไหม แอกเนาะแอกเนี่ยมันจะเป็นแบบตัวโค้งๆอะไรที่เขาเอาไว้ตรงแบบตรงโหนกตรงคอของสัตว์อะไรเนี่ย แอกก็คือสิ่งที่จะต้องลากไป ที่จะต้องเข็นไปที่จะต้องแบกไปอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหมเวลาสัตว์ไปถึงที่หมายแล้วเขาก็จะมีการปลดแอกใช่ไหมเออธุระไอ้ตรงนี้ก็คือแปลว่าแอกนั่นแหละ สิ่งที่พระภิกษุสามเณรจะต้อง แบกไป เข็นไป ก็คือนี่แหละสองอย่างนี่แหละ คันถาธุระกับวิปัสสนาธุระ เข็นไปไหนก็คือเข็นไปลากไปให้มันถึง ห้าพัน ปีนั่นแหละ เห็นไหมเพราะว่าถ้าเราไม่ยอมเข็นไม่ยอมลากไปอ่ะมันก็ยิ่งจะสั้นลงสั้นลงแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแล้วแต่กำลังของเรานะอย่างอาตมาก็บวชในช่วงที่ อายุเยอะแล้วระยะเวลาในการแบกไปหรือว่าลากไปก็อาจจะน้อย เราแบกไปถึงไหนลากไปถึงไหนเราก็ได้แค่นั้นภิกษุสามเณรรุ่นหลังๆเขาก็จะมาทำหน้าที่ลากแล้วก็จูงต่อไปอีกก็ช่วยๆกันไปอย่างนี้ก็ ท่านบอกว่า สมัยก่อนเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษามากเลยนะ อย่าง ในส่วนของวินัยเนี่ย ท่านห้าม อยู่หรือว่าคลุกคลีกับภิกษุที่เป็นอลัชชีอลัชชีก็คือผู้ไม่มีความ ละอาย เห็นไหม ท่านบอกว่า ท่านให้คำ ความหมายของคำว่าอลัชชีไว้อยู่สามประการท่านแต่งเป็นคาถาไว้ว่าสันจิตจะอาปติงอาปัจจติอาปติงปริคูหติอาคติคมนัญจะคัจฉติ เอทิโสวุจจติอลัชชีบุคโล แปลว่า บุคคลใดจงใจ ต้องอาบัติ จงใจปกปิดอาบัติจงใจถึงอคติ บุคคลเช่นนี้เรียกว่าอลัชชี สันจิตจาท่านบอกว่าให้แปลเข้ากับสามคำจงใจต้องอาบัติจงใจปกปิดอาบัติจงใจถึงอคติ เนี่ยท่านบอกว่าถ้าเราไปอยู่คุกคีกับบุคคลนี้จะมีโทษแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ ไม่มีใครที่จะสามารถสามารถที่จะสอนธรรมวินัยได้อะท่านบอกว่าอนุญาตให้ไปอยู่คุกคีกับท่านได้เพื่อที่จะเรียนรู้ธรรมะ ท่านเรียกว่าอนุเคราะห์ธรรม เนี่ยเห็นไหมท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับ การเรียนรู้มากอย่างสมัยก่อนครูบาอาจารย์ท่านก็จะแต่งเป็นกลอนหรือเรียกว่าโครงโลกนิติได้ ท่านบอกว่าปันดิโตสุตสัมปันโนยัตถาอัตถิติเจสุโต มหุสาเหนตังฐานังคันตพังวะสุเตสินาแปลว่าหากทราบว่ามีนักปราชญ์ผู้เพียบพร้อมด้วยวิชาความรู้อยู่ในที่ใด ผู้แสวงหาความรู้ควรไปสู่ที่นั่นด้วยความอุตสาหะอันแรงกล้า ท่านบอกว่าด้วยความอุตสาหะอันแรงกล้าเลยนะมหุสาเหนะตังฐานังคันตพังวะสุเตสินาเห็นไหม เนี่ยสำคัญไหมญาติโยมว่าใช่ไหมถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาบอกกล่าวเขาใช่ไหม โยมเกียรติรู้จักพญาไหม สุภาษิตอีสานนะท่านบอกว่า ขั้นบ่ออกจากบ้านบ่เห็นทินแดนไกล ขั้นบ่ไปหาเฮี้ยนแม่นบ่มีความหู เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้เขาซา ให้ไปตายเอาดาบหนาเขาจังย่องว่าดีนะ <laughs> โยมเกียรติรู้เรื่องไหม ไม่รู้เลย ท่านบอกว่าถ้าไม่ออกจากบ้านก็ไม่เห็นดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลใช่ไหม ถ้าไม่ไปศึกษาเล่าเรียนก็ไม่มีความรู้ เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้เขาซา ทำอะไรไม่สุดไม่จริงจังอ่ะอย่าไปถอยหลังให้คนเขาอื่นคนอื่นเขาว่าได้ท่านบอกนะให้ไปตายเอาดาบหน้าเขาจึงจะชมว่าดีประมาณนี้นะ อย่างวัดเราก็จะมีท่านนิวใช่ไหมท่านเจษฎาท่านก็ไปเรียนไปเรียนถึงศรีลังกาโน่นตอนนี้ก็ทำวีซ่าอะไรก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเนี่ยท่านบอกว่ามหุสาเหนะตังฐานังคันตพังวะสุเตสินาเห็นไหม บัณฑิตผู้ปรารถนาความรู้ควรไปสู่ที่นั่นด้วยความอุตสาหะอันแรงกล้าเห็นไหม ทุกวันนี้ มีพระบางกลุ่มท่านอาจจะไม่ ศึกษาพอไม่ศึกษาแล้วไม่พอก็ยังมีการปฏิเสธ พระไตรปิฎกด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่ที่น่าเศร้าแล้วก็น่าเสียใจมากนะ บางท่านก็อาจจะบอกว่า พระไตรปิฎกไม่ใช่ ครูหรือว่าพระไตรปิฎกไม่ใช่พระพุทธเจ้า ถ้าท่านปฏิเสธอย่างนี้ก็ ท่านก็หมายความว่าท่านปฏิเสธความเป็นพระของท่านด้วยเพราะว่าบทสวดที่ทำให้ท่านเป็นพระนะก็มาจากพระไตรปิฎกนั่นแหละ ถ้าท่านไปปฏิเสธพระไตรปิฎก ก็เท่ากับปฏิเสธว่าตัวเองก็ไม่ใช่พระด้วยใช่ไหม เหมือนกับพินัยกรรมนะใช่ไหมพินัยกรรมพ่อกับแม่เขาก็เป็นคนเขียนใช่ไหมเขียนเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้กับผู้จัดการมรดก หลังจากพ่อกับแม่ตายผู้จัดการมรดกก็มาอ่านพินัยกรรมให้ฟัง ถ้าเกิดว่าอ่านพินัยกรรมแล้วลูกบอกว่าเอาพินัยกรรมไม่ใช่พ่อกับแม่ผมผมไม่เอาผมไม่ยึดผมจะแบ่งมรดกของผมเองแบบนี้มันก็ต้องเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นใช่ไหมญาติโยมว่าไหมอันนี้ก็เหมือนกันแหละถ้าภิกถ้าภิกษุสามเณรไม่ยึดพระไตรปิฎกเป็นหลักแล้วมันก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นนะ แต่บางทีเราก็ ทำหน้าที่ของเรานั่นแหละอย่างเช่นคันถธุระก็คือทรงจำเล่าเรียนแล้วก็กล่าวบอกสอนให้กับญาติโยม แต่ถ้าบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งเขามีความคิดหรือว่าเขามีความเห็นของตัวเองอยู่แล้วเราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะไปปรับหรือที่เรียกว่าปรับทัศนคติของเขาได้อะบางทีเราก็ต้องวางใจเป็นอุเบกขาด้วยนะเพราะว่า ไม่งั้นแล้วเราก็จะเกิดโทสะขึ้นมาแล้วก็จะเกิดเป็น ความโกรธออกมามันก็อาจจะแบบมีการขุ่นข้องหมองใจกันนี้ก็เราก็ควรที่จะรักษาใจตัวเองไว้ก่อนดีกว่าอย่างที่ตอนที่ พระกัสสปะโคตรน่ะท่านไปอยู่ในป่าท่านก็ไปสอนสอนธรรมะให้ให้นายพรานฟัง นายพรานเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบมิจฉาทิฏฐิความคิดเห็นเขาก็เป็นเหมือนนายพรานนั่นแหละ แกก็ไปสอนธรรมอยู่ ทีนี้เทวดาก็เลยแบบอยากจะเตือนสติอยากจะให้สติท่านพระ กัสสปะโคตรก็เลยออกมาบอกว่า ต่อให้ท่านจุดประทีปตั้งสิบดวง เขาก็มองไม่เห็นรูปเพราะเขาไม่มีตา ท่านบอกอย่างนี้นะท่านก็เตือนบอกว่าเออน่าจะพอได้แล้วประมาณเนี้ย ต่อให้จุดประทีปตั้งสิบดวงเขาก็มองไม่เห็นรูปรูปในที่นี้อาจจะหมายถึงหนทางก็ได้ ต่อให้จุดประทีปตั้งสิบดวงเขาก็มองไม่เห็นทางเพราะว่าเขาไม่มีตาก็คือพูดว่าน่าจะพอได้แล้วล่ะ ใช่ไหมเราก็เหมือนกันนะคนไหนที่เราพอจะบอกจะสอนได้เราก็บอกสอนส่วนคนที่บอกสอนไม่ได้แล้วเราก็อาจจะวางใจเป็นอุเบกขาได้นะเพราะอย่างที่ตอนที่อาตมาอยู่ที่วัดจากแดงก็เคยมีการพูดคุยเกี่ยวกับธรรมวินัยเหมือนกันนะกับพระอีกรูปหนึ่ง ท่านก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกันกับอาตมา อาตมาก็พยายามอธิบายนะ ท่านก็มีความคิดเห็นของท่านเป็นแบบนั้นอาตมาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้างั้นอาตมาคง ถ้างั้นผมคงจำผิดเองนั่นแหละคือเราคิดว่าถ้าเราพูดต่อไปเราอาจจะเกิดแบบโทสะขึ้นไงก็เลยพยายามตัดบทอ่ะเราเราผิดก็ได้ พอวันต่อมาเขามาอีกรอบพระภิกษุรูปนั้นท่านก็บอกว่าโอ้โทษทีนะเมื่อวานนี้ผมจำผิด เขามาบอกกับเรา แล้วเขาก็เลยสงสัยว่าเอ้าทั้งๆที่ท่านรู้ว่าท่านถูกทำไมท่านท่านถึง ยอมผมประมาณเนี้ย อาตมาก็เลยบอกว่า ผมกำลังจะสอนท่านอยู่ เขาเลยถามว่าสอนยังไง อาตมาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดแบบสังสารวัฏอันยาวนานอย่างเงี้ย ในชาติใดชาติหนึ่งที่เราเป็นมิจฉาทิฏฐินะ แล้ว ตอนนั้นอาจจะมีบัณฑิตหรือว่ามีผู้รู้มาบอกเราอะเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละ สภาวะของเราก็จะประมาณนี้แหละ เราก็จะไม่เชื่อไม่อะไรเลยเราก็จะยึดถือความคิดเห็นของตัวเองนั่นแหละเนี่ยมันอันตรายนะมิจฉาทิฏฐินะ ท่านเลยบอกอ๋อ ผมขอโทษประมาณนี้ นะท่านนั้นก็เลยบอกว่าถ้าเรารู้ว่าเราแบบสอนเขาไม่ได้แล้วเราก็ต้องถอยออกมาอย่าให้มันเกิดโทสะนะรู้จักไหมว่าโทษของโทสะเป็นยังไงโทษของความโกรธ ถ้าไม่รู้เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะ วันนี้ก็จะเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับ ความโกรธจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับความความโกรธโดยตรงนะที่เอาเรื่องนี้มาเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องการมุทิตาด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีการไป มุทิตากับพระภิกษุที่ท่านสอบ ปทสามได้แล้วก็เปรียญธรรม หนึ่งสองประโยคนะอันนี้ก็เลยจะมาเอาอานิสงส์เกี่ยวกับการมุทิตาด้วยแล้วก็ในนี้จะมี อานิสงส์ของความไม่โกรธมาด้วยนะพระสูตรนี้เรียกว่ามัลลิกาสูตรนะ ก็คือสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน พระนางมัลลิกาเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูยากจนขัดสนสมบัติและต่ำศักดิ์เห็นไหม อันนี้ก็จะคล้ายว่ามีอยู่สามกรณีนะ ผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูขี้เหร่เห็นไหมอันที่สองยากจน เห็นไหมขัดสนสมบัติอันที่สามก็คือต่ำศักดิ์เป็นคนต้อยต่ำไหมล่ะ ขี้เหร่ฮะอันที่สอง อ่ะอ่ายากจนนะอันที่สามต่ำต้อยใช่ไหม นางสงสัยว่าทำไมคนเกิดมาแล้วผู้หญิงคนนี้ทำไมขี้เหร่ยากจนแล้วก็ต่ำต้อยใช่ไหมอันนี้กรณีที่หนึ่งนะ จากนั้นนางก็ถามต่อไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุปัจจัยให้มาตุคมให้มาตุคามบางคนในโลกนี้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูแต่เป็นคนมั่งคั่งมีโภคโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ อันนี้ข้อที่หนึ่งไม่ดีข้อที่สองข้อที่สามไม่ดีเห็นไหม เป็นคนจนเห็นไหม เป็นเป็นคนขี้เหร่แต่ว่า เป็นคนรวยแล้วก็สูงศักดิ์เห็นไหมอันแรกไม่ดีสองอันหลังอ่ะดี จากนั้นนางก็ถามต่อไปอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยห้ามให้มาตุคามบางคนในโลกนี้มีรูปงามน่าดูน่าชมมีผิวพรรณงาม เป็นแต่เป็นคนยากจนขัดสนทรัพย์และก็ต่ำศักดิ์อันนี้ดีอย่างเดียวเห็นไหม สวยอย่างเดียวแต่ว่าเป็นคนจนแล้วก็เป็นคนต้อยต่ำเป็นคนต่ำศักดิ์แล้วก็กรณีสุดท้ายข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุให้มาตุคามบางคนในโลกนี้มีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใสประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนัก เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก และเป็นผู้สูงศักดิ์อันนี้ได้ทั้งหมดเลยนะ ทั้งเป็นคน สวยใช่ไหมร่ำรวยแล้วก็สูงศักดิ์นะ ใช่ไหมอืมนั่นแหละได้ทั้งสามอย่างเลยพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสตอบว่าดูก่อนนางมัลลิกามาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักโกรธเนี่ยมาแล้วใช่ไหมมักโกรธ เป็นผู้มักโกรธมากไปด้วยความคับแค้นถูกว่ากล่าวแม้เล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดื่องแสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ เป็นผู้ไม่ให้ทานนี่เห็นไหมกรณีที่สองคือข้าวน้ำยวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟ อันนี้ก็คือแบบ ไม่ได้สักอย่างเลยนะ ท่านบอกว่าและเป็นผู้มีจิตใจริษยาในลาภสักการะ ความเคารพนับถือของบุคคลอื่นเนี่ยอันนี้ก็คือไม่เอาสักอย่างเลยเป็นคนขี้โกรธด้วยแล้วก็เป็นคนไม่ถวายทานด้วยแล้วก็เป็นคนขี้ริษยาด้วย เห็นไหม การที่เราไปมุทิตาเนี่ยก็แสดงว่าเรายินดีกับเขาใช่ไหมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่พากันไปเนี่ยก็ถือว่าได้บุญแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเกิดไปในชาติใดชาติหนึ่งอาจจะเป็นผู้ที่สูงศักดิ์ก็ได้นะเห็นไหมเอออันนี้ก็คือกรณีที่หนึ่งนะที่พระองค์ตอบว่าคนที่แบบแย่ทุกอย่างก็คือเขาไม่เคยสร้างบุญกุศลอะไรไว้เลยไม่เคย ให้ทานเป็นคนขี้โกรธแล้วก็เป็นคนขี้อิจฉานะมีสามขี้นะขี้โกรธขี้งกขี้อิจฉาใช่ไหมดีไหมขี้ขี้ไม่ดีสักอย่างเลยเนาะไอ้ถ้าพูดขี้เนี่ยเขาเซ็นเซอร์ไปเนี่ย เออนะขี้โกรธก็ทำให้เป็นคนขี้เหร่ใช่ไหมเออขี้งกก็ทำให้เป็นคนยากจนขี้อิจฉาก็ทำให้เป็นคนต้อยต่ำต่ำสักนะ แล้วก็ พระองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่าดูก่อนพระนางมัลลิกาบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักโกรธมากไปด้วยความแค้นใจถูกว่าเล็กน้อยก็ขัดเคืองแต่เขาเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำยวดยานและระเบียบของหอมนะอันนี้เป็นชอบชอบทำทานนะและเป็นผู้ไม่มีจิตใจริษยาในลาภสักการะและความเคารพนับถือกราบไหว้ของบุคคลอื่น ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นคนอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณสามรูปชั่วไม่น่าดูแต่เป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ใช่ไหมถ้าเป็นคนขี้โกรธก็เป็นคนรูปชั่วไม่น่าดูแต่ว่าด้วยอานิสงส์ที่เคยทำทานมาก่อนแล้วก็ ไม่เป็นคนมีจิตใจริษยาก็เลยทำให้ชาตินี้เป็นคนมั่งคั่งแล้วก็เป็นคนสูงศักดิ์แต่เนื่องจากไม่เคยทำทานก็เลยอาจจะเป็นคนจน อันนี้ก็อันที่หนึ่งไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้อันที่สองหรือที่สามก็คือ อันที่หนึ่งไม่ได้คือเป็นคน ไม่สวยใช่ไหมอืม อ่าบางคนท่านยองเกียรติว่าทำบุญได้ชาติหน้าแต่ทำหน้าได้ชาตินี้ใช่ไหมเออ ยังไงก็ไม่ดีนะ แล้วต้องอาศัยเงินด้วยนะแต่ลูกออกมาก็ไม่เหมือนเราอีกอะใช่ไหม อ้าวต่อไป จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสต่อไปอีกว่า ดูก่อนพระนางมาริกามหาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักโกรธเนี่ยเป็นคนชอบโกรธมากไปด้วยความคับแค้นใจ เอาโทษทีนะอันนี้ไม่ไม่เป็นผู้มักโกรธนะดูก่อนนางมาริกามาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่ากล่าวแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียด แต่เป็นผู้ไม่ให้ทาน และเป็นผู้มีใจริษยาในลาภสักการะ อันนี้ได้แค่ข้อหนึ่งข้อสองกับข้อสามไม่ได้ใช่ไหม เป็นผู้ไม่มักโกรธแต่ว่าเป็นผู้ไม่ให้ทานแล้วก็ชอบอิจฉาริษยาผู้อื่นท่านบอกว่าถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชม แต่เป็นคนเข็นใจยากจนและต่ำศักดิ์เป็นคนต้อยต่ำแล้วก็เป็นคนที่ยากจนด้วยแต่เขาก็ เป็นคนที่ รูปงามเนาะเพราะว่าเขาไม่เป็นคนชอบโกรธแต่ว่า ไม่ชอบให้ทานเฉย ต่อมากรณีสุดท้ายท่านบอกว่าดูก่อนพระนางมัลลิกามาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่ากล่าวแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่แสดงความโกรธเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ เป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะสมบัติมากและสูงศักดิ์อันนี้อันกรณีสุดท้ายได้ทั้งสามเลยฮะญาติโยมอยากได้ไหม นี่ไม่ต้องไปทำหน้าก็ได้ทำดีเอาก็ได้ <laughs> ทำหน้าต้องใช้ตังค์นะแต่ทำดีก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ใช่ไหม หลังจากนั้นก็ พระผู้มีพระเจ้า อันนี้กรณีได้ได้ทั้งสี่อย่างแล้วเนาะ หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสอย่างนี้แล้วพระนางมาริกาก็เลยกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในชาติอื่นชรอยหม่อมฉันคงจะเป็นผู้มักโกรธมากไปด้วยความแค้นใจถูกว่าแม้เพียงเล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียวกับฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดื่องแสดงความโกรธขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏบัดนี้หม่อมฉันจึงมีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดู ขณะท่านเป็นถึงพระมเหสีนั่นเนี่ยแต่ท่านก็รู้ว่าท่านเป็นคนไม่สวยท่านก็เลยคิดว่าในชาติก่อนเนี่ยหม่อมฉันคงเป็นผู้มักโกรธ มากไปด้วยความแค้นใจว่าถูกเขาว่ากล่าวแม้เล็กน้อยก็ขัดเคืองกระฟัดกระเฟียดนะท่านบอกว่าบัดนี้หม่อมฉันจึงมีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูนะนางก็เลยแบบเริ่มสำนึกแล้วนะแล้วนางก็ พูดต่อไปว่าแต่ในชาติอื่นหม่อมฉันคงได้ให้ทานคือข้าวน้ำยวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อาศัย และประทีปโคมไฟบัดนี้หม่อมฉันจึงเป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมาก ในชาติอื่นๆหม่อมฉันคงจะไม่มีใจริษยาในลาภสักการะความเคารพความนับถือการกราบไหว้บูชาของผู้อื่น ในชาตินี้หม่อมฉันจึงมีศักดิ์สูง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนางกษัตริย์บ้างนางพราหมณีบ้างนางคฤหบดีบ้างที่มีอยู่ในราชกุลนี้หม่อมฉันยิ่งใหญ่กว่าคนพวกนั้นนะประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือนางมีสูงศักดิ์บางคนรวยนะรวยแต่ว่าอาจจะต่ำศักดิ์เพราะว่า สิ่งที่เคยทำไว้ไม่เหมือนกันเห็นไหมอาจจะเคยให้ทานแต่เป็นคนชอบริษยาเนี่ย ชาตินี้ก็รวยเฉยๆแต่ว่าก็ไม่มีคนเคารพนับถือ แต่นี่ท่านบอกว่านางบอกว่า ในบรรดาพระราชวังเนี่ย นางกษัตริย์ก็ดีนางพราหมณีก็ดีพวกคฤหบดีพวกผู้หญิงที่มีอยู่ในนี้ก็คือล้วนเคารพนับถือนางทั้งนั้นเพราะว่านางเป็นผู้ที่มีศักดิ์ใหญ่กว่าคนเหล่านี้นะ จากนั้นนางก็บอกต่อไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหม่อมฉันจักไม่โกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจเห็นไหมนางรู้จักโทษของความโกรธแล้วนางก็จะกลับตัวกลับใจแล้วนะ ถึงถูกว่ากล่าวมากก็จักไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ และจักให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณพราหมณ์ และจักไม่มีใจริษยาในลาภสักการะความเคารพความนับถือการกราบไหว้การบูชาของผู้อื่นจักไม่เกียดกันไม่ตัดรอนไม่ผูกความริษยาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาษีของพระองค์แจ่มแจ้งยิ่งนัก ขอพระองค์จงจำหม่อมฉันว่าเป็นอุบาสิกาผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุนะญาติโยมก็รู้อย่างว่า อยากสวยต้องทำไงไปเกาหลีเหรอไม่ใช่นะ อยากสวยต้องห้ามเป็นคนโกรธนะถูกเขาว่ากล่าวแม้มากก็ไม่โกรธไม่เคืองเขาเห็นไหม ทำดีในชาติหน้าเหรอแต่ทำหน้าได้ชาตินี้ <laughs> ทำหน้าได้ชาตินี้ก็จริงแต่มันต้องใช้ทุนนะบางทีก็อาจจะทั้งค่าเครื่องบินค่าอะไรก็จะแพงอยู่นะ นะ ก็ดังที่มีในชี้แจงแสดงธรรมมาก็สมควรว่าเห็น สมควรแก่เวลาก็ท้ายสุดแห่งการแสดง ธรรมเทศนาในวันนี้ก็ขออานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์จงมาปกปักรักษาคุ้มครองให้คณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านจงปราศจากอุปัทวะอันตรายประสบแต่จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการก็คืออายุวันนะสุขะพละหากแม้นว่าปรารถนาสิ่งอื่นประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขและไซขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านเทอญ